เดี๋ยววันนี้ครับผมจะฉลองในการลดน้ำหนัก ห้า กิโลด้วยการพาทุกท่านมา ทานขาหมูที่แสนอร่อย ขาหมูเจ้านี้นะครับเขาคุยว่าเขาเป็นขาหมูสูตรซัวเถาสูตรดั้งเดิมนะครับเดี๋ยวเราลองไปชิมกันดูครับว่าขาหมูเจ้านี้จะรสชาติเป็นอย่างไรเราลองไปดูกันเลยครับ ขาหมูอันนี้ครับถ้าเราอยู่ในนอกพื้นที่เขตโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับเขาก็มีบริการที่จะส่งสินค้าเดี๋ยวนี้ด้วยการขนส่งที่เป็นรูปแบบ Delivery แบบใหม่นะครับเดี๋ยวนี้มีบริการส่งแบบแช่แข็งซึ่งถือว่าสะดวกสบายมากนะครับเขาทำที่นู่นเขาฟรีซแข็งเสร็จเรียบร้อยนะครับผ่านขั้นตอนเราก็มาเก็บอยู่ในตู้เย็นนี่ครับเดี๋ยวเราลองมาลองดูครับว่าเขาผสมมาให้ถึงผมเมื่อวานนะครับนี่แพ็กเกจมาอย่างดีครับ นะครับอันนี้คือ คากิสองขา นะครับชีสฟรีซแช่แข็งมาอันนี้มีเป็นไส้นะครับ นี่ผมสั่งมาเยอะเลยแล้วก็อันนี้คือตัวขาหมูหนึ่งขานะครับเดี๋ยวเราลองมาลองดูกันครับว่าข้างในเมื่อเราแกะออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับอันนี้ขาหมูหนึ่งขาเขาก็จะแพ็กเกจจิ้งมาอย่างนี้เลยนะครับเราก็พร้อมกับส่งในตู้ฟรีซมา อันนี้แช่ฟรีซมาเรียบร้อยเดี๋ยวเราลองมาลองดูครับว่าข้างในนี้มีอะไรกันบ้าง ทำมืออาชีพมากนะเนี่ยโอ้ นี่ครับ โอ้ไม่น้อยเลยนะ ถุงใหญ่มากนะครับ แช่ฟรีซแล้วเดี๋ยวเราก็เอาอันนี้ เราก็มาอุ่นในหม้อ โอ้ นี่ขนาดแช่เย็นกลิ่น เครื่องยาจีนที่ออกมานี่หอมมากๆ อันนี้เป็นคากิ สำหรับคนที่ชอบทานข้าวขาหมูแล้วชอบทานคากิตรงคากิมันจะมีส่วนที่เป็นเจลที่เป็นไขมัน ดึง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 นะครับ ในหนึ่งห่อก็จะมีสองคากิ อันนี้เป็นไส้ สำหรับคนที่ชอบทานเดี๋ยวลองลงไปดูว่าในหนึ่งแพ็คของเขาเป็นอย่างไรหนึ่งแพ็คของเขาอันนี้ก็สองร้อยบาทเหมือนกัน ขนาดนี้อยู่ในถุงแพ็คมาอย่างดีเดี๋ยวเราไปอุ่นในหม้อนะครับ หลังจากที่เราอุ่นไปประมาณสักยี่สิบนาที ตอนนี้อืม ขาหมูของเราพร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว ตอนนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญ เรากำลังจะทานขาหมูสูตรซัวเถาของเฮียเชียรโพธารามกันแล้ว เราลองดูกันแต่ละ texture ของแต่ละอันก่อน คือตัวขาหมูหนึ่งขาราคาคือสามร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวผมให้ดูก่อน เนื้อหมูนี่เปื่อยได้ที่เลยนะครับ อืม เมื่อเข้าปากเนี่ย เนื้อหมูยุ่ยพอดี แล้วก็ รสชาตินี่กำลังเติมกลมกล่อมมาก มันหมูของเขาเนี่ยเขาไม่ได้เลือกส่วนที่เป็นมันเยอะมากนะครับ นั่นเขาจะมีเนื้อค่อนข้างเยอะเลยดูดู ชิ้นใหญ่มาก ส่วนอันนี้เป็นคากิ รอไม่ได้แล้วครับ เราต้องมาทานกันซะแล้ว อย่าลืมครับ ขาหมูเฮียเชียร ราคาอันนี้สามร้อยห้าสิบหนึ่งขา ส่งถ้าส่งกรุงเทพหรือส่งที่อื่น ก็มีบริการแช่ฟิต ก็มีค่าขนส่งแต่ละพื้นที่ไปไม่แพงมาก แล้วก็อันนี้คือคากิสองขานี่คือสองร้อยบาท ไส้ชามนี้ครับ ชามใหญ่ๆแบบนี้สองร้อยบาทถูกมากๆ ชุดนี้ทั้งหมดนี่ผมว่าทานกันได้ถึงห้าคนน่ะ สบายๆเลยห้าคนที่ทานกันแบบอิ่มๆเลยนะครับ อ่าผมจะทานแล้วครับ